เรียกว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆสำหรับน้องอชิ อชิรวัตรลูกชายสุดหล่อของคุณพ่อฟลุ๊ค เกริกพลและแม่โบชยาดา ที่แม้เราจะได้เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก และน้องก็ฉายแววหน้าตาดีตามคุณพ่อคุณแม่มาตั้งนานแล้ว แต่ล่าสุดต้องบอกว่ายิ่งโตยิ่งหล่อขึ้นทุกวันจริงๆค่ะ จนแฟนๆนั้นเอ่ยปากแซวว่าตอนนี้หล่อแซงคุณพ่อไปซะแล้ว และแม้เจ้าตัวจะไม่ได้มีงานในวงการให้ได้ติดตามกัน แต่แฟนๆก็กรี๊ดกันอยู่ไม่น้อย เพราะออร่าของน้องนั้นไม่แพ้ดาราเลยทีเดียว แถมตอนนี้เพิ่งจะอายุเพียง สิบแปด เท่านั้น คาดว่าความหล่อยังต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกแน่นอน ยังไงแฟนๆก็สามารถตามส่องความหล่อกันได้ใน ไอ จี ของคุณพ่อ คุณแม่และน้องนะคะ